มักหมอลำแฮงค่ะ มักหมอลำแฮง จ้องบ่เซาเลยค่ะ
เต็มสติในคืนนี้ ศรัทธาร่วมสามัคคี จัดดนตรีหมอลำ หมอลำเสียงแจ๋วยังคงอยู่ อนุรักษ์พื้นบ้านอีสานไว้ให้อยู่นาน ขอบคุณแฟนทุกบ้าน ที่ยังฮักบ่ขาดสาย
ตั้งใจอย่างคักนะคะ <laughs> มึงหมอลำน่ะตั้งใจอย่างคักนะคะคุณแม่ <laughs> เป็นหมอลำเก่าติ
น่ะ กูก็เป็นหมอลำแล้ว
เป็นหมอลำเก่า ลำคือเขาเป็นอยู่บ่แม่
ก็เล่นคือเขา
เต้ โอ้ย มันเลิศแท้หมอลำ มึงหมอลำเนาะ หมอลำรุ่นแม่ มึงหมอลำรุ่นลูก เห็นบ่